ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณช่วง Better Your Home นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมนำท่านมารู้จักกับบริษัทประพัฒน์พงศ์นะฮะที่เป็นบริษัทดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องงานติดตั้งฉนวน Miccell ทั้งระบบนะฮะแล้วก็วันนี้ผมได้นั่งคุยกับคุณวันเพ็ญเรืองเทศนะที่เป็นผู้จัดการฝ่ายงานติดตั้งนะฮะคุณวันเพ็ญเนี่ยจะเป็นผู้ให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการติดตั้งฉนวน ในวันนี้ของเรานะครับสวัสดีครับคุณวันเพ็ญครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณวันเพ็ญครับวันนี้เราจะคุยเรื่อง การติดตั้งฉนวนระบบ chiller นะครับก็อยากจะถามคุณวันเพ็ญว่าระบบ
ครับ
chiller เนี่ยเป็นยังไงครับ
เป็นระบบเครื่องทำความเย็นนะครับด้วยระบบน้ำ
ครับ
นะครับ ใช้ภายในตัวอาคารใหญ่
ครับ
นะครับ
ครับตัวนี้เป็นอาคารอย่างอาคารสำนักงานใหญ่ๆพวกโรงแรม ตึกสูงๆตัวนี้จะใช้ chiller ใช่ไหมฮะ
โรงแรมใช่ครับตึกสูงใช่ครับ
แล้วไอตัว chiller บนระบบน้ำเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบ เป็นไงบ้างที่ผมเห็นอยู่บนหลังคาตึกสูงๆนะฮะที่มันเป็นถังใหญ่ๆแล้วก็มีน้ำไหลๆตัวนั้นคืออะไร
Cooling Tower ครับ
Cooling Tower
หรือหอผึ่งครับ
ครับหอผึ่งก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ ระบบ chiller เหมือนกันใช่ไหม
ของระบบ chiller ใช่ครับผม
ครับเป็นส่วนหนึ่งของระบบ chiller และตัว chiller ตัวนี้ เป็นระบบการทำความเย็นด้วยน้ำหมายความว่าเราใช้น้ำไปทำความเย็น ในอาคารนั้นใช่หรือไม่
ใช่ครับ ก็คือระบบ chiller เนี่ยเป็นการทำความเย็นด้วยระบบน้ำโดยการเอา
ครับ
น้ำนะครับที่เกิดจากความเย็นเนี่ยไป ให้ความเย็นภายในตัวอาคาร
ภายในตัวอาคาร
นะครับ ก็คือน้ำเนี่ยเวลาการส่งน้ำเข้าไปในตัวอาคารเนี่ยเขาจะส่งจากตัวหอผึ่งนะครับ
ครับ
ยิงเข้ามาในภายตัวคอยความเย็นภายในตัวอาคารแล้วจะกลับมา
ครับ
cooling tower
ครับ
นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนอากาศให้เกิดความเย็นมากขึ้น
อือ ครับผม
นะครับคือระบบ chiller water bike เนี่ยมันจะเป็นระบบภายนอก
เป็นระบบภายนอกอ๋ออย่างนี้ก็แสดงว่าระบบ
นะครับ
chiller มี2ส่วนคือส่วนที่เป็นส่งความเย็นเข้าไปภายในอาคารนั่นคือต้องใช้ฉนวนหุ้มท่อ
ใช่ครับ หุ้มท่อใช่ครับ
เหมือนกัน แล้วภายนอกที่เป็นตัวท่อที่เดินอยู่ระบบภายนอกต้องใช้ฉนวนไหมครับ
ต้องใช้ครับผม
นะครับ
นะครับไม่อย่างนั้นนะครับระบบภายนอกถ้าไม่มีการหุ้มฉนวนเนี่ยความเย็นที่เกิด cooling tower เนี่ยทำได้
ครับ
มันจะเกิดการสลาย
ครับ
ไปกับบรรยากาศ
อือฮึ
นะครับมันจะไม่ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน
ครับ
นะครับถ้าเรามีการหุ้มฉนวนของระบบท่อภายนอกแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันจะทำให้ความเย็นของระบบ cooling tower ที่ส่งเข้ามาในตัวอาคารเนี่ย
ครับ
จะได้คุณภาพมากกว่านะครับแล้วประหยัดพลังงานได้ด้วย
อ๋อครับก็แสดงว่าความสำคัญคือต้องหุ้มทั้งภายนอกและภายในครับแล้วฉนวน
ใช่ครับ
Miccell ที่เรานำเข้าไปใช้นี่นะฮะเราวิธีการติดตั้งอย่างไรครับ
วิธีการติดตั้งนะครับเราจะทำการห่อหุ้ม
ครับ ครับ
ของระบบตัวท่อนะครับ
ครับผม
อย่างแรกเลยเนี่ยเรามีตัววัสดุที่เป็นตัวฉนวนนะครับ
เป็นตัวท่อ
ที่มีแจ็คเก็ตนะครับในการห่อหุ้มเนี่ยเราจะใช้ตัวที่เป็นแบบผ่า
ครับ ครับ
นะครับเข้าไปห่อหุ้มแล้วใช้ตัวอลูมิเนียมเทป
ครับ
ปิดตะเข็บรอยต่อ
ครับผม
นะครับแต่วิธีการติดตั้งเนี่ยเราจะติดตั้งได้ 2 แบบ
อือฮึ
นะครับโดยการห่อแล้วก็ใช้ตัวอลูมิเนียมเทปปิดเลยหรือในการใช้ทากาวนะครับเป็นการติดตั้ง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับเท่าที่ผมทราบผมเคยเห็นว่าฉนวนที่เอาไปห่อหุ้มท่อเนี่ยเป็นชนิดท่อเนี่ยมันไม่มีขออนุญาตนิดนึงนะมันไม่มีตัวไอ้ตัวนี้เรียกว่าฟอยล์
ครับ
ใช่ไหมฮะ เห็นคุณเป็นเพนหยิบขึ้นมาแต่ตัวนี้มีฟอยล์ด้วยทำไมมันถึงมีฟอยล์เป็นท่อรุ่นใหม่หรือเปล่า
จริงๆเนี่ยมันเป็นวัสดุปิดผิวของตัวฉนวนนะครับ
ครับ
คือการใช้ปิดผิวของตัวฉนวนเนี่ยมันจะมีได้หลายแบบ
ครับ
นะครับหรือเราเรียกกันว่าแจ็คเก็ต
ครับ
คำว่าแจ็คเก็ตเนี่ยมันเป็นการห่อหรือเหมือนเสื้อนะครับไปห่อตัววัสดุตัวฉนวนให้อายุการใช้งานเนี่ยคงทน
มันมีประโยชน์ยังไง
มีประโยชน์นะครับในเรื่องของการต้านทานของแสง UV
ครับ
นะครับ ยืดอายุการใช้งานของตัวฉนวน
ครับ
นะครับแต่ตัววัสดุที่จะทำเป็นแจ็คเก็ตห่อหุ้มตัวฉนวนเนี่ยมีหลายแบบ
ครับ
อย่างแรกเนี่ยที่เห็นในท้องตลาดจะเป็นอลูมิเนียม
อ่าฮะ ครับ
แผ่นอลูมิเนียมนะครับในการห่อหุ้ม ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นแผ่นสังกะสี
ที่คุณเพนพูดถึงหมายความว่าแยกออกจากตัวท่อใช่ไหมหมายความว่าท่อต่างหากแล้วตัวนี้จะเป็นตัวห่อหุ้มคือแจ็คเก็ตต่างหากใช่ไหม
ตัวฉนวนใช่ครับ ท่อต่างหาก ต่อหุ้มใช่ครับ
ครับก็จะมีเป็นอลูมิเนียม
ใช่ครับ อลูมิเนียม
อย่างหนึ่งที่มาห่อหุ้มอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับแล้วก็จะเป็น
แผ่นสังกะสี
แผ่นสังกะสี
แต่ถ้างบไม่เยอะนะครับงบไม่มากในการติดตั้งของภายนอกเนี่ยจะใช้สีนะครับเป็นสีที่ต้านทาน
ครับ
UV
ครับ
นะครับหรือสีอินพ็อกซี่
ครับผม
ที่ใช้กับพวกในเรือ
สีพวกนี้คือเราใช้ลักษณะทาทับ
เป็นทาทับ
ท่อไปเลย
ท่อไปเลยครับ
ครับผม
นะครับทำให้อายุการใช้งานของตัวฉนวนเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ แล้วผมเห็นในส่วนของ ผมเคยเห็นแอร์เล็กๆนะ
ครับ
เขาจะมีเขาเรียกว่ารางครอบท่อ
รางครอบท่อครับ
ใช่ไหมฮะตัวนี้ก็คือแจ็คเก็ตตัวหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
เป็นรางแจ็คเก็ตที่สำหรับเป็นราง PVC
ครับ
นะครับในการใช้งานในตัวอาคารที่เป็น งานตกแต่งมากกว่านะครับงานตกแต่งจะใช้ตัวราง
ครับ
PVC เป็นการห่อหุ้มเพราะจะดูสวยงามมากกว่า
ครับ
นะครับ
สรุปแล้วก็คือว่าในส่วนของท่อที่เราใช้กับ chiller เนี่ยท่อภายในไม่มีปัญหา
ครับ
นะที่เข้าในอาคารแต่ท่อภายนอกเนี่ยมันจะต้องเจอพบกับพวกรังสีอุลตราไวโอเลตจากแสงอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราก็จำเป็นต้องมีการห่อหุ้มท่อ
ใช่ครับ
ด้วยใช้แจ็คเก็ตหรือใช้ตัววัสดุปิดผิวตัวนี้เข้ามานะฮะก็แต่ของ
ปิดผิวเกี่ยวข้อง
Miccell นี่เราเป็นลักษณะสำเร็จรูปเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เป็นแจ็คเก็ตที่ทำมารีดมาติดมากับตัวฉนวนเลย
ใช่ครับ
ครับก็เป็นถือว่าข้อดีเป็นคือเป็นลักษณะ two in one ไม่ต้องไปทำรางครอบท่อไม่ต้องไป
ครับ
ทำแจ็คเก็ตเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับนะครับก็นี่ก็คือในส่วนของ การติดตั้งฉนวนหุ้มท่อน้ำเย็นนะฮะที่ใช้กับระบบ chiller นะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าถ้าเป็นการติดตั้งภายนอกจำเป็นต้องมีแจ็คเก็ตหรือจำเป็นจะต้องมีตัววัสดุปิดผิวมาเพื่อยืดอายุการใช้งานของท่อไม่ให้แสง
ปิดผิว ครับ
UV ทำร้ายตัวมันเอง
ใช่ครับ
นะครับครับนี่ก็คือรายละเอียดในส่วนของระบบ chiller นะฮะที่คุณเพนได้อธิบายให้ฟังนะครับยังมีอีกมากมายนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปเราคงจะได้คุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเวลาเราหมดแล้วนะครับแล้วก็พบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท Miccell จำกัดโทร 02 380 6960-1